ประเทศนี้นะครับสิ่งสำคัญที่สุดนะฮะ มีเทพพรหมเทวดาที่ที่คุ้มครองและสถิตอยู่ อันได้แก่ท่านท้าวมหาพรหม นะครับท้าวมหาพรหมนั้นนะครับท่านปกปักรักษาดินแดนสุวรรณภูมิอยู่เพราะท่านเป็นต้นกำเนิดของการอาราธนาบารมีพุทธเจ้าเนี่ยเพื่อ นะครับโปรดแสดงธรรมให้ครบ ห้าพัน ปีเพื่อโปรดเวไนยสัตว์ตามตำนานของพระ ท้าวมหาพรหมอาราธนาบารมีพระพุทธเจ้าโปรดแสดงธรรมเป็นครั้งแรก ฉะนั้นท้าวมหาพรหมนั้นบารมีของท่านเนี่ยสูงกว่าพรหมทั้งสิบหกชั้นและเทวดาทั้งหกชั้น ถ้าคุณทราบเข้าใจในเรื่องของภพภูมิก็จะรู้ว่า ภูมิของพระพรหมนั้นสูงสุดสิบหกชั้น ภูมิของเทวดาหกชั้นภูมิของนอกจากนั้นก็จะเป็นภูมิของมนุษย์และภูมิล่างสุดก็เป็นภูมินะครับของสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายนะครับนะครับซึ่งก็เป็นภูมิภูมิที่ต่ำสุด นั่นก็หมายความว่าบารมีของท่านท้าวมหาพรหมนั้นปกคลุมทั่วโลกครับทั่วโลก ทั่วแผ่นดินโดยเฉพาะดินแดนสุวรรณภูมิ ใครที่มีโอกาสนะครับแนะนำว่าปีนี้เศรษฐกิจไม่ดีลองบูชาพระพรหมครับ หรือไปกราบไหว้ขอพรพระพรหมเอราวัณครับเพราะจุดนั้นถือว่าเป็นบารมีของพระพรหม ชั้นสูงที่ปกปักคุ้มครองรักษาบ้านเมืองไทยให้อยู่รอดปลอดภัยและมีเศรษฐกิจที่ดี จะสังเกตนะครับว่าพระพรหมเอราวัณนั้นท่านนั่งอยู่ตรงกลางจุดที่เรียกว่าเป็นจุดสำคัญของเศรษฐกิจ บ้านเมืองของเรานะครับ ฉะนั้นถ้าธุรกิจไม่ดีการเงินไม่ดีการงานไม่ดีปีนี้ไหว้พระพรหมนะครับ พระพรหมจะคุ้มครองให้คุณ อยู่รอดปลอดภัยไปไหนก็ตามผู้ใหญ่รักเมตตาจะค้าจะขายทั้งสี่ทิศท่านมีพระพักตร์สีหน้าก็จะประสบความสำเร็จทั้งสี่ทิศเช่นเดียวกัน จะอยู่รอดปลอดภัยคุ้มครองเมตตามหานิยมการกินการอยู่การเงินการทองอุดมสมบูรณ์ทั้งสี่ทิศ ไปไหว้พระพรหมเอราวัณขอพรจากท่านหารูปพระพรหมมาไว้บูชาครับ